ลัคนาเมษประจำเดือนตุลาคม 2566 เรื่องงานในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งในเรื่องงาน จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปพบเจอ ติดต่อธุรกิจ หรือจะมีคนเดินทางมาติดต่อ เป็นญาติของลัคนาเมษก็ได้ จะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองไปกับการลงทุนเกี่ยวกับงาน ลงทุนแล้วมีผลลัพธ์ในอนาคตที่ดี ประสบความสำเร็จ รวมถึงจะได้รับการร่วมมือ สนับสนุนจากคนรอบข้าง และคู่ครองของลัคนาเมษด้วย จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป ทำให้เรื่องงานของลัคนาเมษลื่นไหล ไม่มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในเดือนนี้ และในเดือนนี้จะมีผู้ชายผิวสองสี เข้ามาช่วยทำให้งานของลัคนาเมษสำเร็จอีกด้วย ระวังเพียงเรื่องเดียว เกี่ยวกับการถูกหลอกลวง ถูกขโมย ทำให้เสียเงินเสียทองโดยไม่ใช่เหตุ อยากให้ไปสะเดาะเคราะห์โดยการทำบุญซื้อโลงศพ หรือปล่อยปลา ตรงนี้จะทำให้ผ่านปัญหาในเดือนนี้ไปได้ครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้จะเด็ดมากๆ มีเงินเข้ามาเยอะ สามารถหารายได้เพิ่มขึ้น ในเดือนนี้ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีความสำเร็จในเรื่องการเงิน รวมทั้งจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง จากผู้หลักผู้ใหญ่ มีความเมตตาลัคนาเมษ จะได้เดินทางไปติดต่อซื้อขาย หรือติดต่อธุรกิจ กับผู้ชายที่มีอายุเยอะกว่าและน้อยกว่า จะเป็นไปในทิศทางที่ดี มีความสำเร็จรออยู่ จะได้กลับมาพร้อมกับตัวเงินเป็นกอบเป็นกำ การที่ลัคนาเมษเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งบางท่านชอบการทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ ผลบุญเหล่านี้จะกลับมาส่งเสริมให้ลัคนาเมษประสบความสำเร็จ แต่บางท่านฐานดวงอยู่กันคนละจุด มีวาระกรรมต่างกัน จะมีปัญหาให้ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงินได้เหมือนกัน อยากแนะนำให้ลัคนาเมษก่อนเดินทาง ไปติดต่อธุรกิจ หรือจะเปิดร้าน ก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพที่กราบไหว้ และเจ้าที่เจ้าทาง รวมถึงปู่พญานาค ท่านจะช่วยเหลือให้ลัคนาเมษสำเร็จด้วยครับ เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้จะมีปัญหาจากบริวาร คนรอบข้าง หรือคนนอกนำความทุกข์ใจ กังวลใจ หนักอกหนักใจมาให้กับคู่ครองของเราและตัวลัคนาเมษ อาจจะทำให้เกิดปัญหาในความรัก มีการโต้เถียง แตกหัก แตกร้าว พลัดพรากเกิดขึ้นได้ รวมถึงอาจจะมีเหตุให้เสียเงินเสียทองกับคนข้างกาย หรือคนรอบตัวลัคนาเมษ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคู่ครองของลัคนาเมษก็ได้ ถ้าที่บ้านมีของแตกหักแตกร้าว ให้นำเอาออกไปทิ้งนอกบ้าน เพื่อเป็นการแก้เคล็ดการแตกหัก แตกร้าว พลัดพรากตรงนี้ด้วย รวมถึงให้ระวังการเดินลื่นล้ม หกล้มอีกด้วยครับ สำหรับคนโสด ให้ระวังการเสียเงินเสียทอง ในเดือนนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับการเปิดตัว หรือยังไม่มีคนที่ถูกใจ หรือจะลองศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ได้ครับ สุขภาพในเดือนนี้ ระวังการปวดเส้นเอ็น ปวดเมื่อยตามตัว ปวดเอว ปวดหลัง ปวดขา และการกินเกี่ยวกับทางเดินอาหาร และลำคอครับ มีโอกาสก็ไปถวายสังฆทานเป็นชุดยา จะช่วยตรงนี้ได้ด้วยครับ ไพ่อยากเตือนอะไร ในเดือนนี้ให้ระวังการถูกหักหลังคดโกง ถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกอิจฉาริษยาในความสำเร็จของลัคนาเมษ จะมีคนแบบนี้เข้าหา เพื่อหวังผลประโยชน์ ไม่งั้นลัคนาเมษจะต้องมานั่งทุกข์ใจ กังวลใจ เสียใจ พยายามมีสติกับทุกการตัดสินใจ รอบคอบไว้ก่อน จะช่วยเหลือใครก็ให้ระวังตัวไว้ อยากให้ลัคนาเมษเริ่มกลับมาสวดมนต์ไหว้พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบจริงจัง สวดมนต์ทุกวันให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ทุกอย่างของลัคนาเมษในช่วงนี้อีก3 เดือน จะประสบความสำเร็จราบรื่นมาก ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปได้ รวมถึงในช่วงนี้ คิดไว้ว่าจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ก็รีบไปขอพรท่านได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์รออวยพรให้ลัคนาเมษประสบความสำเร็จอยู่ ถ้าท่านใดสวดมนต์ทุกวันอยู่แล้ว ก็ขอให้ทำต่อไป แต่ท่านใดไม่เคยสวดหรือขาดการสวดมนต์ ก็อยากแนะนำให้ลองทำดู แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนาเมษทุกท่านประสบความสำเร็จ โชคดีมีชัยในทุกๆด้านครับ